พบกับรายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับสอแสงทองการช่าง Perfect Park ราชพฤกษ์ปทุมธานี จาก Property Perfect เปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับบ้านสไตล์ Naturalist Collection ผ่อนคลายท่ามกลางบรรยากาศทะเลสาบขนาด ห้าสิบห้า ไร่ พร้อมฟังก์ชันพิเศษ ดีไซน์เพดานสูงโปร่ง และ Sky Terrace ในราคาเริ่มต้น สามจุดแปดเก้า ถึง หก ล้านบาท ที่ตั้งโครงการ ตั้งอยู่ถนนปทุมธานีกรุงเทพ ตำบลบางเดื่อ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี เชื่อมต่อทุกความทันสมัย และความสะดวกสบาย ใกล้รถไฟฟ้ามากถึง สาม สาย สายสีม่วง สายสีแดง และสายสีชมพู เชื่อมกับทางด่วนศรีลัด ด่านศรีสมาน ใกล้สถานศึกษาชั้นนำ โรงพยาบาลและห้างสรรพสินค้า บริเวณโครงการ อาทิ บิ๊กซี อีเกียบางใหญ่ เซ็นทรัลพลาซาเวสเกต เทสโก้โลตัส โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ โรงเรียนปทุมวิไล โรงพยาบาลปทุมธานี โรงพยาบาลปากเกร็ดสอง และศาลากลางจังหวัดปทุมธานี Facility ของโครงการ สุนทรียภาพแห่งการใช้ชีวิตเพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง พร้อมพื้นที่ส่วนกลางและคลับเฮาส์หรูริมทะเลสาบ ห้าสิบห้า ไร่ ใช้ชีวิตพรั่งพร้อมท่ามกลางความสงบและใกล้ชิดธรรมชาติ บนทำเลศักยภาพ มีแบบบ้านให้เลือก ห้า แบบ ได้แก่ แอมมี่ ไอร่า แอสเตอร์ อดีเนีย อมีเซีย แบบบ้านแอมมี่ ดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านไอร่า ดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านแอสเตอร์ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านลาดิเนีย ดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ และแบบบ้านอมีเซีย มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Call Center หนึ่งสามเจ็ดห้า หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจ ให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน ทำเลใด อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ